ครับสวัสดีครับผม มื้อนี้ผมอยู่ที่วัด
ติขมณีวรรณ
หรือว่าวัดบ้านเสือโก้กนะครับยามมื้อเว้นครับผมเพิ่นจะมีหมอลำกลอนซิ่งนะครับเนาะ อยู่ข้างในเป็นวัด อ่าวัดใหญ่นะครับ ประจำหมู่บ้าน มื้อนี้เพิ่นมีงานฉลองโบสถ์ร้อยปีอยู่ข้างหลังผมนะครับ โบสถ์หลังนี้ร้อยปีแล้วนะครับ ผมก็เลยมีการอ่า อ่าทำบุญฉลองนะครับผมตอนกลางวันจะมี อ่าเป็นพวก หมอลำนะครับ แล้วตอนขึ้นจะเป็นหมอลำใหญ่นะครับผมเดี๋ยวเราไปเบิ่งหมอลำน้อยกันก่อน ไปกันเลยครับผม ไปกันเลย นี่ครับ
พี่น้องนะครับทางเวทีหมอลำนะครับ
อันนี้โบสถ์ร้อยปีนะครับเด้อนี่
แฟนหมอลำกำลัง
นี่โบสถ์ร้อยปีที่เพิ่นเฮ็ดบุญนะครับ
เดินทางเข้าไปนะครับกำลังงานเข้าไป
เดี๋ยวเราจะไปเบิ่งหมอลำกันครับผมไปกันเลย
พุทธเด้อครับพี่น้องทางทิศตะวันออก อุโบสถ
ละนอ บุญเอ๋ย บุญกฐินบุญโลกทาง ท่านบ่หาแนวงานบุญนั้นสิบ่หวน สาวนวลนัง พร้อมทีมงานคุณชินกรมุนแสงพร้อมลูกเสลานุ่มอามฉลองชัย ขอไว้พรในพี่น้องอยู่สุขล้วน ผู้สุขคนผู้สุขคน เด้อ เด้อ โอ้ยน้อ แล้ววันนี้แสงเอ๋ย แสงเอ๋ยแสงอย่าสูญเก่าจะลอยสาวพรรษาซุ่มเจ้าอย่ามองมน แต่สังขารของคน เกิดมาแล้วต้องเท่าเก็บแล้วกะเราตายเจ้าได้ฝังซับไว้ในศาสนานั้นเป็นพลังแรงเกได้เลื่อมใสศรัทธายิ่งเจ้าเลี้ยงอายุบ่ลงคู่พ้นสอนกาว ป่าสังขารของเฮา บ่มีแนวสีเที่ยงมันหันเปลี่ยนแม่นเปลี่ยนทรงคือมดแดงไตกบดงเกิดแล้วแก่เก็บตายกำนำไปแสวงผลในตะวันเวียนเกี่ยวมีแต่เที่ยวทางเมืองในสาครแม่น้ำใหญ่ ลอยข้ามไปบ่ได้ติดน้ำแม่กระแส องค์สัพพัญญูเพิ่นบอกทางซอยแก่คุณพ่อแม่ได้เดินตามเฮ็ดไปนำคำสอนเจ้าก่อนท่านมาไว้ บริจาคปัจจัยผ้าอนามัยเป็นทุนค่าแปลงนว่าพ้นผ่านข้าโมคะสงสารในภายการข้างนาอย่าค้าข้างแน่นาทีแม่นเจ้าอยู่โลกนี้เศร้าคำไม่สุขสันต์เด้อพี่น้องเจ้า บ้านเสือโกของเฮาอำเภอวาปีนะคะ อยู่เสมอเศร้าคำไม่สุขสันต์ถูกขึ้นวันเกษมสีอยู่ดีสบายเนื้อดวงมโนยามองเศร้าให้สดใสสอยเสื่อน พอเวลาเผือเตือนให้มีสุขตลอดเรื่อยสำลานเลื่อนอยู่บ่เศร้า ขอเชิญเด้อ ขอเชิญหลวงพระเจ้ามาปกเสียนเก่ากระหม่อมคุณพระธรรมอยู่อ้อมระวังไว้ดอกหมูไผ่คุณพระสังโฆได้ปกเกตเจสาผลกินทานภาวนา แวดตรงเป็นชัดกัน แม่นสินอนหรือลมเย็นเดินอย่าลำบากอย่ามีความทุกข์ยากหายมันกาให้ภายนี้ด้วยผลท่านนี้จงมีเดชศักดามีเมตตาแข็งแรงป่าพลมันหายสัพพภัยทั้งข่ายทั้งหลายอย่ามาลวงเด้อแม่เด้อพ่อเด้อ ทรัพย์สมบัติทั้งปวงเป็นต้นว่าแก้วเก่าไหลเข่าอังสถานเหตุหน้าปีให้สมหวังทุกด้านการทำให้ได้ผลไหลการซื้อขายง่ายมือของ คือเสมอ ลำลอยตามมโนมุ่งสมหวังคู่สุยางเรื่อง รัตนัตยังสามพระไตรหน่วยแก้ว บันดาลให้แม่นดังใจไปทางเหนือและใต้ภัยห่างไกลหนีของบดีทั้งหลายอันว่าภัยทั้งปวงให้ห่างหายโตทานซุ่มลูกหลานเลื่อนล่อนอย่าเกินคำสอนสั่งเด้ออย่าลวงคำพามนี่ได้เบาก้าวก่อนแถลงสาธุเด้อขอให้แปลงปัญญาซอยน้ำกลมกุมกาบแต่ผู้สถานที่เงินสารบ้านซองผู้ข้าขอยกไว้เอาขึ้นที่สูงกราบหัวไทยเจ้าแม่ธรณีสาธุเด้อเสด็จมาทั้งที่รักษาตัวข้าไอ้คุณขันหามารวมทาสีดินลมไฟน้ำนี้มีหุ่นล้นเลือนไหลนบนอบน้อมคุณพ่อบิดากับทั้งคุณน้ำมันดานบอาแรงเศร้าไอ้คุณของเขาผู้อาหารสิ้นตอนชาอันขอวอนสูมือสูมือผู้เดลฟ้ายานยาวลำไอ้เจ้าขอให้จูบหูคนสาธุเด้อขอให้เป็นละเสียงอ่อนเสียงย่อนผู้เดินเป็นก่อนใดความเจ็บไข้อนาตลังจะมาพาขอให้ข้อผู้ขาโกงกินข้าวก่อนสาธุถอนคุณถูกคุณเทียนลำแข่งขันนามสังเวียนเลียนปะบักตุนจริงลำก่อนใดขอให้คนฟังนิ่งยิงชายแนมสองเอาให้คนขอดหมองจนแจ้งจังนี้ลำมือนี่ให้นางเก่งเกินเขาลำมือนี่ให้นางเก่งเกินเขาสาธุเด้อขอให้มีเชิงชมเชิงเชาเลิศคนม่อนไตคนไกลๆไล่มาลดอ่างคนมาฟังนางจองข้านิ่งแจ้งจงมาฉันแอกท้ายเขาทาคือคักฉันแอกท้ายเขาทาคือคักสาธุเด้อขอให้สมใจมากใจมากทาล่ำกินจังทั้งเขาบุญเนี่ยเขางงส่งไปเขาสวยอีสัพปัญญาปูบ่แหลมปัญญาปูบ่แหลม อ่ามาหอดมาถึงแล้วสำหรับคุณศิริกุลผลแสงนะคะ เอายกแรกแหกหมานเป็นการไหว้อ่อย่อคู่ระลึกถึงคุณบิดามารดาข้าขึ้น
มาเด้อครับมาฟังล่ำแล้วก็
นอนหลับให้จะได้เงินหมื่นเด้อคนสวยเด้อนอนตื่นให้จะได้เงินแสนแปนมือไปให้จะได้เงินล้านออกจากบ้านให้จะลมคุ้มเงินคุ้มคำขั้นลมแล้วก็มาปั่นหมอลำแน่เด้อจากคุ้มหนึ่งสา
กินน้ำโค้กน้ำ หมอลำอยู่ข้างหน้าครับผมตอนนี้กินน้ำอยู่
ธุ แม่นว่าเดี๋ยวนี้คะนี้ละเจ้าพวกเขาว่าหมอลำนี่ละเจ้าพวกเขาว่าหมอลำบ่เป็นหมอมานำหากินต้มไก่คนละกะไงละบ่ตำบ่สูงกะมาเบิ่งเด้อลุงฉันมาหอดแล้วหอดแล้วขันบนได้เปลวได้เปลวขันบนได้แมงผ้ากันมาเยิงเบิ่งให้มันคักไผบ่มักเปิดนายลำก่อนไผบ่มักเปิดนายลำก่อนก็ให้หนีเมื่อนอนฉันกะบ่ห้ามไผหิวน้ำหิวข้าวหิวอยากกะพากันไปหากินให้มันอิ่มนั่นเด้อพี่กันไปอยากซิมกันออกไป ไป ไป ให้มันถึงใจโลดเด้อหมู่กันไผสิอยู่ฟังเรื่องฟังเล่าไผสิอยู่ฟังเรื่องฟังเล่าก็ให้นั่งฟังเอาเป็นบทเป็นบาทไผสิฟาดกันลงเวทีไผสิฟาดกันลงเวทีก็สิมีดอกที่เด็กมาจักหน่อยเขาสิปล่อยออกมาแนวใดก็บ่คือตกใจดอกเด้อผู้ขาสมหัวใจอยากให้แหมขึ้นมา ขึ้นมา สมหัวใจอยากให้แหมคือมาคือมามาพุ่นละเมียเสียบักทั้งแง่ท่าไต่ทองย้อนยันเดปียานตะกำของหอนเด่งอยู่เบิดคืนเขาเต้าหญิงฉันเป็นคนรับเก่าโลดเด้อครับคุณชอบแนวใดมักสินไส้หรือกาลาเกตหรือสิมาพระเวทพระเวทกับนางมาที่ให้กระถามมาที่สนนางสมาดหรือสีฝาดทางศีลทางธรรมกันเอาปากดำสู่หมดตุกทาคนเขาซานี่มาลำนวลนางนวลนางลำมาแต่ถึงหึงแม่นไผกะหูเบาเรื่องสู่สู่บ่มีถอยย่านเจ้าตีแวงแวงอย่ามาแข่งมาแม่นมาสนามอย่ามาถามข่อยว่าแม่นนักปราชญ์ท่านฉลาดลำไว้ลำมัน ลำมันบ่ได้เรียนนำกันเรียนมาคนบอลแข็งหรืออ่อนแล้วแต่ก่อนเป็นเจ้าอยากเหม็นหรือเจ้าอยากอยู่หรือสิเอิญหมูจะขึ้นมานำให้ระวังพองหำของเจ้าไว้แน่พวกพ่อแม่มวนบ่หรือใดลำใส่ไม่บ่คือลำปากเป่าก่อนเก่าๆมันบ่ทันการพวกลูกหลานผู้ลำผู้ลองผู้ลองพวกพี่น้องพ่อแม่คนฟังพากันแก่ขี่ดังนั่งฟังสาก่อน เอาคอยเป็นคอยไปฟังลำก่อนยกแรกแหกหมาน ทำความรู้จักกับพ่อกับแม่กับพี่กับน้องฝากซื้อฝากเสียงฝากพ่อฝากแม่ฝากไว้สักก่อนบัดนี้หันอ่านไว้สวยคิงมาทำความ
ม่วนบ่ครับหมอลำครับผม เบิ่งคนเด้อครับ อ่านี่ครับหาเบิ่งยากนะครับหมอลำก่อนครับผม
มาลำบ่แม่เฮาเอิ้นเก้พะนะ มานี่มาลุงไผ่มันงอแงพะนะ
เดี๋ยวตอนแรกจะมีอีกหมอลำพนาใหญ่นะครับเนาะโอเคครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตขอตัวก่อนนะครับ
ครับอันดับแรกก็ขอ
พอดีหิวข้าวครับผมขอบคุณครับผม
เอ่อ คารวะ